สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ครับพี่น้องเนาะผมสิพาพี่น้องมาเบิ่ง เทคนิคและวิธีการผสมเทียมแบบง่ายๆครับพี่น้องแบบง่ายๆบ่มีหยังยุ่งยากสไตล์เกาหลีครับพี่น้องเนาะสไตล์เกาหลี เป็นเทคนิคที่ง่ายและก็ ไผเบิ่งจบนี่เฮ็ดเป็นแน่นอนครับพี่น้องเนาะวิธีการผสมเทียมแบบง่ายๆเลยครับบ่มีหยังยุ่งยากเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นแม่หมูที่ เราจับสัตว์แล้วเด้อพี่น้องเด้อจับสัตว์นิ่งแล้วครับพร้อมที่จะผสมพันธุ์กับพี่น้องเนาะผมก็จะมาเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง ว่าเทคนิคในการ ใส่เดือยผสมเทียมในการผสมเทียมแม่หมูหมูสาวหมูแม่นางนี่สไตล์เกาหลีนี่เขาเจ้าเฮ็ดกันแบบใดครับพี่น้องก็มีเทคนิคง่ายๆครับพี่น้องง่ายๆบ่ยากครับพี่น้องพี่น้องผู้ใดเบิ่งจบแล้วเฮ็ดเป็นแน่นอนครับพี่น้องเนาะเฮ็ดเป็นแน่นอน ก็เดี๋ยวมาเบิ่งอุปกรณ์ในการใส่ผสมเทียมกันเลยครับพี่น้องเนาะอย่างแรกก็จะเป็นเดือยครับพี่น้องเนาะเดือยผสมเทียม เดือยผสมเทียมก็จะมีเดือยสำหรับหมูสาวและก็เดือยสำหรับแม่นางเด้อพี่น้องนะเดือยสำหรับแม่นางก็จะใหญ่ขึ้นมาจากน้อยอันนี้ก็เป็นเดือยสำหรับแม่สาวครับพี่น้องเนาะ อย่างที่สองครับพี่น้องอย่างที่สอง จะเป็นเจลหล่อลื่นครับพี่น้องเนาะเจลหล่อลื่นใส่ท่าตรงไหนครับพี่น้องใส่ท่าตรงปลายเดือยครับพี่น้องเนาะตรงเป็นปุ่มกลมๆนี่ครับพี่น้องเนาะเพื่อที่จะ เวลาเราสอดใส่นี่ครับพี่น้องเนาะจะได้หล่อลื่นจะได้บ่ เสียดสีกับช่องคลอดหรือว่า อวัยวะเพศของของแม่หมูเฮานี่ให้เกิดการอักเสบได้ครับพี่น้องเนาะอย่างต่อไปครับพี่น้องอย่างต่อไป ก็จะเป็นถุงมือครับพี่น้อง ถุงมือนี่ก็จะใส่หรือบ่ใส่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ ถุงมือนี่เอาไว้ใส่หยังก็เดี๋ยวผมสิ เว้าสู่พี่น้องฟังเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องสำคัญเลยอ้าวหายไปไสนอบัดนี้ก็เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเอาก่อนครับ อ่านี่ครับพี่น้องอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นขวดน้ำครับพี่น้องขวดน้ำ พี่น้องบางคนสงสัยครับพี่น้องขวดน้ำเอาไว้หยังอ่าเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับพี่น้องครับมีคำตอบพี่น้องผู้ใดเบิ่งจบนี่ ผสมเป็นแน่นอนผมรับประกันเลยครับพี่น้อง รับประกันได้เลยว่าผสมเทียมเป็นแน่นอน เทคนิคง่ายๆครับพี่น้อง สำหรับขวดน้ำนี่ก็เอาไว้ใส่น้ำครับพี่น้อง เอาไว้ใส่น้ำไว้ไว้หยังวะที่พี่น้องเอาไว้ล่าง เอาไว้ล้างจิมของหมูครับพี่น้องเนาะเอาไว้ล้างจิมครับเดี๋ยวผมเปิดน้ำก็ได้พี่น้องเด้อ ขวดน้ำนี่ก็เขาจะเจาะหูตรงกลางเลยพี่น้องเด้อนี่ครับตรงฝาขวดนี่เนาะ เอาไว้บีบครับพี่น้องบีบแบบซี่ครับพี่น้องนี่ เอาไว้ล้างจิ้มหมูครับพี่น้อง มันจะได้สะอาดครับพี่น้องเนาะเขาจะลดต้นทุนในการทำความสะอาดจิ้ม บางหม่องบางฟาร์มก็จะใส่เป็นทิชชู่ครับพี่น้องเนาะทิชชู่เปียกแต่ว่าอยู่ฟาร์มนี่สไตล์เกาหลีครับพี่น้องแบบง่ายๆเลยครับพี่น้องเนาะ ลดต้นทุนในการผลิตครับพี่น้องอ่าอย่างต่อไปครับพี่น้องอีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้เลยครับพี่น้องเนาะในการผสมเทียม อันนี้ก็เป็นน้ำเชื้อครับพี่น้องเนาะน้ำเชื้อครับน้ำเชื้อในการผสมเทียม อ่าอันนี้ก็เป็นน้ำเชื้อของดูล็อกเจอร์ซี่เด้อพี่น้องเด้อดูล็อกเจอร์ซี่ครับพี่น้องอ่า อีกอย่างครับพี่น้องก็จะเป็นน้ำเชื้อของแลนเลดครับพี่น้องแลนเลด นี่ครับ แลนเลดเด้อพี่น้องเด้ออ่าสำหรับเทคนิคในการผสมเทียมในฟาร์มที่ผมเห็นงานอยู่นี่ครับพี่น้อง จะผสมสามรอบครับพี่น้องเนาะ อย่างเช่น เขาเริ่มผสมรอบเช้ารอบแรกก็จะผสมอีกแล้วก็ตื่นมาเช้ามาก็จะผสมอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง ในหมู่แม่นางครับพี่น้องเนาะในหมู่แม่นางส่วนหมู่แม่สาวครับพี่น้องบ้านนี้หมู่แม่สาว ก็มีอีกเทคนิคนึงครับพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังครับ เทคนิคในการผสมหมูแม่สาวให้ติดลูกพี่น้องบางคนเพิ่นยังบ่รู้ครับพี่น้อง สำหรับการผสมหมูแม่สาวครับพี่น้องเนาะพี่น้องบางคนผสมจังไดก็บ่ติดครับพี่น้องเนาะอ่าก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าครับพี่น้องฝากติดตามกันเด้อครับพี่น้องเด้อผมสิเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วก็เสียดสู่พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องเนาะว่าผสมแบบใดครับพี่น้องเฮ็ดให้หมูแม่สาวเฮานี่ติดลูกครับพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่ง เทคนิคและวิธีการเสียบเดือยผสมเทียมกันเลยครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับพี่น้องเนาะขั้นตอนแรกครับใส่น้ำนี่ล้างจิ้มของน้องหมูเฮาครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ อ่าล้างเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องสามตัวครับเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเสียบเลยครับพี่น้อง อ่าเนี่ยอันนี้ก็เป็นเดือยผสมพันธุ์นะพี่น้องเด้อ วิธีการสีกเดือยครับบ่ยากครับ แต่ว่ามีข้อแม้ครับอย่าใส่มือนี่สัมผัสหรือว่าอย่าให้เดือยปลายเดือยนี่ หรือว่าก้านของเดือยนี่ครับพี่น้องสัมผัสกับส่วนใดส่วนหนึ่งที่สกปรกครับพี่น้องเนาะ อ่าบ่ยากครับอย่างต่อไปครับพี่น้องใส่เจลครับใส่เจล ใส่เจลนี่ทาเลยครับพี่น้องบีบใส่ไปเลย บีบใส่ไปเลยตรงปลายนี่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเสียบกันครับพี่น้องมานี่วิธีการเสียบก็บ่ยากครับพี่น้อง เขาใส่มือนี่แบะออกข้างหนึง แล้วก็เสียบเข้าไปทะแยงขึ้นไปด้านบนจักน้อยครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ อ้าวแม่หมูเขานอนแล้ว อ่าเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อวิธีการเสียบกับบ่ยากครับพี่น้องเนาะ ใส่มือข้างใดข้างหนึ่งเฮานี่ก็ได้พี่น้อง แบะออกครับพี่น้องเนาะแบะจิ้มน้องหมูนี่ออกซ้ายขวาแล้วก็ใส่อีกมืออีกข้างหนึ่งนี่เสียบแล้วก็ทะแยงทะแยงขึ้นด้านบนจักน้อยครับพี่น้องแล้วก็ดันเข้าไปเลยครับดันเข้าไปตรงๆเลยพี่น้อง เดือยกลมนี่บ่แม่นเดือยเกลียวครับพี่น้องเฮาบ่จำเป็นต้องบิดซ้ายบิดขวาครับพี่น้องเนาะทะแยงเข้าไปตรงๆเลยเฉียงขึ้นด้านบนจักน้อยครับพี่น้อง พอเข้าไปสุดแล้วครับพี่น้อง ให้พี่น้องดึงออกมาจักน้อยครับพี่น้องเนาะดึงออกมาครับ ถ้าดึงบ่ออกครับพี่น้องเนาะรู้สึกว่ามันล็อกอยู่แสดงว่าเข้าไปถึงข้อมดลูกแล้วครับพี่น้องเนาะเข้าไปถึงมดลูกหมูเฮาแล้ว เฮากะผสมได้เลยครับพี่น้องบานนี้อ่าก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเสียบน้ำเชื้อกันเลยครับพี่น้อง ผมเสียบตัวเดียวสู่พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อครับเด้อ อ่าวิธีการเสียบน้ำเชื้อกับบ่ยากครับพี่น้องเนาะ น้ำเชื้อนี่ก็จะมีหลายอย่างนะพี่น้องเนาะแบบบรรจุถุงหรือว่าบรรจุขวด ก็มีครับพี่น้องก็ก่อนใส่เขาก็เขย่าจักหน่อยครับพี่น้องเขย่าซ้ายเขย่าขวาครับพี่น้องเนาะ แล้วก็มาเสียบกันเลยครับพี่น้อง ใส่มือนี่ใส่มือเขานี่กดหลังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อช่วยกระตุ้นหมูจักหน่อยครับกดหลังจักหน่อย เริ่มแรกครับพี่น้องเริ่มแรกเขากระบีบน้ำเชื้อลงจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อบีบลงจักหน่อยก่อนครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อ่าเบิดแล้วครับพี่น้องน้ำเชื้อไหลเบิดแล้วเดี๋ยวมันจะถอดออกครับพี่น้องบัด ก่อนถอดครับพี่น้องเขากระบีบไล่น้ำเชื้อลงให้เบิดก่อนครับพี่น้องเนาะในถุงเนาะ บีบไล่ออกให้เบิดเลยครับพี่น้อง อ่า เรียบร้อยแล้วครับตัวหนึ่งครับพี่น้องอ่า อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องสำหรับการผสมเทียมผมก็ไม่ได้ถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่า ค่อนข้างที่จะใช้เวลาโดนครับพี่น้องใช้เวลาโดนจักหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งหมูแม่นางกันครับพี่น้องมานี่ ในการใส่เดือยผสมเทียมแล้วก็ ในการผสมเทียมครับพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันเลยครับ อ่าขั้นตอนแรกครับพี่น้องเนาะ ขั้นตอนแรกก็ ล้างทำความสะอาดเพื่อ ที่จะล้างแบบ สิ่งสกปรกพี่น้องเนาะเวลาหมูนั่งหรือว่าหมูนอนลงกะส่วนมากก็จะมีแบบเป็นขี้เป็น ดินเป็นหยังเปื้อนติดอยู่ครับพี่น้องเนาะเราก็ต้องล้างทำความสะอาดก่อน ก่อนที่จะเสียบเดือยเข้าไปครับพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดว่าเราบ่ล้างก็จะมีสิ่งสกปรกนี่ติดเดือยเข้าไปก็จะเฮ็ดให้ มดลูกแม่หมูเฮานี่อักเสบได้ครับพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องหลังจากล้างแล้วครับพี่น้องเราก็ต้องใส่เจลครับพี่น้องเนาะใส่เจลเพื่อหล่อลื่นครับพี่น้อง หล่อลื่นปลายเดือยผสมพันธุ์เฮาครับพี่น้องถ้าเกิดว่าเฮาบ่ใส่เจลในการหล่อลื่นปุ๊บ มันจะให้เกิดการเสียดสี หลายขึ้นครับพี่น้องเนาะ พอเกิดการเสียดสีหลายขึ้นปุ๊บอาจจะเกิดอาจจะก่อให้เกิด การอักเสบของมดลูกได้ครับพี่น้องเนาะ เราก็ต้องมีเจลหล่อลื่นครับพี่น้องเด้อ สำหรับแม่นางก็จะเป็นเดือยใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเดือยใหญ่ครับ อ่าอันนี้ก็เป็นน้ำเชื้อของดูล็อกเจอซี่เด้อพี่น้องเด้อดูล็อกเจอซี่ครับพี่น้องอ่า อ่าวิธีเสียบ หลอดน้ำเชื้อกับบ่ยากครับ ง่ายๆครับพี่น้อง อ่าเสียบเข้าไปเลย พอเสียบแล้วปุ๊บเราก็ต้องบีบบีบถุงน้ำเชื้อนี่ลงจักน้อยครับพี่น้องเนาะเพราะว่า เพื่อไล่ลมครับพี่น้องไล่ลมไล่น้ำเชื้อลงจักน้อยครับ อ่าเรียบร้อยครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเรายิ่งสั้นถุงน้ำเชื้อขึ้นสูงนี่ก็ จะเฮ็ดให้น้ำเชื้อที่เรา เสียบในถุงเสียบในหลอดเข้าไปนี่พี่น้อง จะไหลให้ไหลเร็วขึ้นครับพี่น้องเนาะไหลเร็วขึ้น แต่ถ้าเอาต่ำลงกะปริมาณการไหลก็จะช้าลงครับพี่น้องเนาะ ถ้าเอาสั้นสูงหลายกะน้ำเชื้อจะไหลลงเร็วแต่ว่าถ้าน้ำเชื้อไหลลงเร็วปุ๊บมันจะเกิดการขย้อนการคับน้ำเชื้อออกมาครับพี่น้องอ่าน่ะเป็นแบบซี่ครับพี่น้องนี่เนาะนี่ เราก็ต้องต่ำ ลดถุงน้ำเชื้อลงครับพี่น้องลดถุงน้ำเชื้อลด เดือยผสมนี้ลงครับให้ต่ำลงเนาะ อ่า สำหรับการผสมก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อถ้าเกิดว่าเราบีบเราเร่ง มันก็จะเกิดการขย้อนน้ำเชื้อออกมาครับพี่น้องเนาะ เปอร์เซ็นต์การติดก็จะต่ำลงครับพี่น้องเราก็ต้องค่อยๆผสมครับใช้เวลาจักหน่อยครับพี่น้องเนาะ อ่าพอเบิดแล้วเขาก็บีบไล่น้ำเชื้อในถุงลงครับพี่น้อง อ่าเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเรียบร้อยแล้ว พอเรียบพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ถอดออกเลยครับพี่น้อง อ่าเรียบร้อยครับ อ่า ครับพี่น้องสำหรับวิธีการ ผสมเทียม ก็บ่มีอย่างยากเลยพี่น้องเด้อก็แค่มีเดือยในการผสมเทียม มีน้ำเชื้อแล้วก็มีเจลหล่อลื่น มีอุปกรณ์ที่ช่วยในการทำความสะอาด จิมของหมูครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นน้ำหรือว่าทิชชู่เปียกอะ ใส่ได้คือกันครับพี่น้องเนาะใส่ได้คือกันครับ จุดประสงค์เดียวกันก็เพื่อเฮ็ดให้จิมนี่สะอาดครับพี่น้องเฮ็ดให้จิมหมูเฮานี่สะอาดเนาะ อ่าสำหรับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพี่ๆน้าๆที่ยังสงสัยขั้นตอนใดก็ทักมาถามกันได้ครับพี่น้องเนาะในการผสมเทียมครับพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ